คู่ละ170,000 จ้าถือปลาเบิด450,000
ได้บิดไรไม่ได้
ถือปลาเป็นแสน
ตองขอดูให้เจ้าได้สองกรัม
400,000มอบหน้าที่ให้อาจัดการพักใส่ลาบซื้อหรอบ่ อู้บรรยากาศเบิ่งเนี่ย บรรยากาศแรงๆหามุงแรง
หาบ่ให้มีผ้ากับปุ่นเป็นบนห้องกิน หากมีแต่เป็นผ้ากินโดดอยู่ในอาหารแต่ว่าหายบ่หาย
ของข่อยจะสร้างหยังเฟ้อบ่
เพิ่บอกมึงสั่งยังกระสั่งที่ล่ะ
ข่อยเอาอันข้าวเปียกสิ
เปียกสาม ง่ายน้ำเปรี้ยวบอกได้ว่ามันข้าวเปียกสิ
แวะ แวะกินเฟอหิวแห้ง เมื่อส่งแม่ก่อน
เดี๋ยวมาหกถ้วย เดี๋ยวหก ข้าวเปียกสาม จุกมันเอามาอัน
เส้นใหญ่
ผู้ว่าทั้งไหนล่ะมันมา
ตึงหูเขาบ่เงินปี
เขาว่าไม่ใหญ่นี่คือกินผักแท้เหรอ
อะไรนิดแคทหันน่ะเราต้องเฮ็ดกินเฮ็ดยาพร้อมมาสั่นว่ายาคันมึงให้กูเราแบบนั้น แต่บาดยาพวกอีแคทผู้สำคัญเนี่ยก็อีวางดู นี่แต่ตอนนั้นแหละเราเฮ็ดกินเฮ็ดยาของเฮากระตุก ผู้มันเฮ็ดดีว่าผู้เขาเฮ็ดมือชี้มือเขา กับเจ้าเนี่ยเราไปล้างถ้วย
เอาง่าย
เจ้าเอาเขาจะสิเอาไหม
เฟอ
น่าทานมาก
เฟอละ
แบบพลุพงานได้ตัว
โอเคแล้วหิว
เมิดอ่ะมาใหม่เด้อ
บ่ได้ถ่ายบอกนั้นเนาะ
ผู้บ่าวมีแต่อยู่นี่หลายที่สุดผู้บ่าวน่ะกับผู้สาวก็นอนฟังน่ะ ตาไหลนองเบิ่งแต่หมอนได้นอน
เสือนะ <laughs> เสือ เสือโซลัง หลังจากมาแต่ส่งดองฮอด อั่น ต่อเขต ก็เข้าตลาดดาวเรือง
จังสีละนอสมพอเพื่อนถามเพื่อนสอบนอนคนเดียวได้บ่
ตอนขี่รถมาบ่ได้ถ่ายเพราะว่าอั่น
ถ้าบ่มีน้องประคองฝัน
ร้อน นั่งหลัง
มีน้องที่สุขตัวพี่มีทุกข์เมื่อจากกันบ่ฮู้ว่าคำถามนั้น มันสิมีเลขใน
ใส่น้ำมันเย็นวะ
คิด
ใส่ตะละสามบ่
ถนอม พร้อมเอาใจใส่ เว้าอ้อยเว้าบินแท้เจ้าสิไป
เติมน้ำมัน
เพิ่งมาคิดได้ตอนเจ้านี้ตามชา นี้ไกลอายไกลอายไกลใจเจ้าห่างตาหน้าสู้มือนี่มีตั้งแต่หมอนภาพสะท้อนเก่าเก่าร้อนใจ
บ่ใส่กระตุกบ่ ใส่สาพันใส่กระตุกเลยแก่เขา
คนอยู่ไกลสิหูจักบ่นอว่าผู้หลังนอนกุมกุมหัวไว้บีบขมับสองทาง
ทางเข้าวัดภูสะเหลาเนาะ ซื้อของตลาด ข้ามทาง
นี่ลงนี่เลยก็บ่ลง
อยากย่างข้ามทาง ตลาดดาวเรือง เมืองปากเซ ค่ะ อยากได้เกิบ อันได้กระเป๋าแบบเดียวกันนะ แว่นตา พูนกระเป๋า หมวก เป็นหมวก อิหยัง หมวก ก็ยังอีก คู่ละแสน คู่ละ 170,000 จ้า หนัง รองเท้าหนัง ซื้อหมู
เอาไปตานไปยามบ่
ข้อยสิเฮ็ดเองข้อย
ใช้มันเป็นหลาน
ข้อยสิซื้อเครื่องใส่อีก
ได้กับปลานิลราคาส่งเฮาอ่ะ
ปลานิลราคาส่ง ตลาดสดดาวเรือง
ตองก็ตองนะ แห่กันมาจะเปิดเนาะ ก็ยังไม่แห่เด้อ บ้านออก อันนี้ปลาตองเฮาเนี่ย
ปลา
แม่น้ำปลา
ปลาหยังก่อนนะ เหือเมือปลาเนาะ ปลาตอง
ปลา
ปลาตอง อันนี้ปลาพอ
6 โล 4 พ่อบอกได้กิโล
ปลาโจก
ปลาพอด ปลาตอง นี่ปลาหมื่น
เอาตัวใหญ่ตัวเดียวเนาะ เอาตัวใหญ่ตัวเดียวบ่
แล้วแต่
เอาตัวหาโลบ่
ได้เดี๋ยวบอกปลานิล
เอาตัวเดียวก็พอนะ มันเห็นหน่อยๆ บ่เอาตัวหาตัวเดียว เอาตัว 3 โลครึ่ง
เออ ตัวใหญ่อันนี้มันงาม
ลาบ
5 โล 2
5 โลซื่อๆ ได้บ่
เออ เอาขายออกมา ปลาหนึ่งจะว่าบอก
ปลานิลนะ
ได้เอ้ย น้ำก้อนไม่ได้ได้
ง่ายเอ้ย ปลานิลเฮาราคาส่งถ้วยพร้อมเรียบร้อย
บ่ บ่ ข้อยคั่วเอง
เออ คั่วเองก็คั่ว อยากจักโลปลานิลน่ะ
ไปแน่ ย่างไปหา โอ้ย จะเป็นสาดงามเลย
สดๆ ลาบปลาตอง
นะ เดือดจนสดๆ เราบ่งาม
บ่พอตัวนี้
ต้มกับลาบบ่
ลาบ
ตัวนี้ก็พอดีหั้นแหละ ปลาตอง
กันก็หาสั่งกว่าแบบค่ะ
เอาปลาตัวนี้มันสิบ่ผิดกับปลานิลดอกเนาะ ปลานิลเขาก็แคะ
ตัวนี้เฮาเฮ็ดแกงก็ได้ เฮ็ดหมกก็ได้ เฮ็ดนึ่งก็ได้ เฮาได้เบิดทุกอย่างตัวนี้
เขาเอาเหงือกออกเลย
โอ้ย แล้วไปตากตามหาข้างเอาให้เอาหัน
แกมา แกมา
เอาไปเพ่มันก่อนหัน อ้าว ຮຽບຮ້ອຍ 350,000 350,000 ກັບ 100,000 ເປັນ 450,000.
ซื้อปลาเบิด 450,000.
ໄດ້ບິດໄລ່ໃໝ່ໄດ້.
ซื้อปลาเบิดเป็นแสน
ເຮົາກໍດູໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ສອງກຳ.
400,000.
50,000 50,000.
50,000.
55,000.
ห้า
ບໍ່ແມ່ນ 500,000 ບໍ່ ກູໃຫ້ມຶງຫັ້ນນະ.
ອ້າວ
ເອົາ
ໄດ້ ແມ່ເວົ້າ ເວົ້າ ເວົ້າ ອັນນີ້ ມຶງຫາກ່ອນໄປ 5,000 ໄປ 50 ດຽວບອກວ່າໄປ 5,000 ນະ. ຂອບຄຸນຄ່ະ ໝານ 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 ເຮງ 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 ເຮງ.
ໄປຕໍ່.
ເບິ່ງນະເດ້.
ໄດ້ໝູ ໝູເຮົາຊື້ມາເທົ່າໃດເກາະ? ຮະ? ອາການ ເຮົາຊື້ ເຮົາໝູຊື້ເບິດເທົ່າໃດໝູ?
ໝູບໍ່ໄດ້
ຊື້ໝູເບິດລ້ານ ລ້ານກວ່າ.
960,000.
960,000.
ຫຼາຍບໍ່ຫຼາຍ ໄດ້ຫຼາຍບໍ່ຫຼາຍ.
ໄຂ່ກໍເປັນ ຊື້ເປັນໂຕເນາະ.
ກູເວົ້າຢູ່ ກູວ່າໃຜຊິຄືນ ກູກໍຄືນ ກູວ່າເຮົາກໍຄືນບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ໂຄກ.
ເອີ ຂ້ອຍຢ້ານຢູ່ບໍ່ອີ່ມ ຂອບໃຈ.
ຊື້ຜັກທີນີ້ ເມືອເຮັດບຸນນຳອີ່ແມ່ ໄດ້ປາກັບໝູ.
ເຫັດເຂັມເດ້
ເຫັດເຂັມ
ໜ້າແຂກກໍ
ລາວຈັດການເອງລາວ. ມອບໜ້າທີ່ໃຫ້ເພິ່ນນະ. ຜັກສະຫຼັດຈະແມ່ນງາມເນາະ ງາມໆເນາະ. ເຫັດເຂັມທອງນີ້ບໍ່ເອົາບໍ່? ເຫັດເຂັມທອງ.
ເອົາ ເອົາ ໄປໝົກໃສ່ປາ ຊື້ ຊື້ ເອົາ ຊື້ເອົາ.
ເອົາໄປອັນໃສ່ບໍ່?
ໜ້າຊິບໍ່ເປັນຫຼອກເນາະ ຕົວນີ້ມັນບໍ່ເອົາ
ເຫັດເຂັມທອງ.
21 ໄດ້ບໍ່? ສາມອັນ ບໍ່ໄດ້ເດ້ ສາມອັນ 11 ນະ.
ສອງມັນກໍຖືກສອງ ຮະ? ຫົກອັນມັນກໍຖືກສອງ ສາມອັນ 11.
อยากปลุกจะได้เด็ดตัวสำเร็จ
มอบหน้าที่ให้อาจัดการ
2 โลจะใส่
เอาไปกินกับหยังก่อน กินกับลาบบ่นี่ ผักอันนี้ไหม กินกับลาบปลาตองเนาะ
ผักอันนี้บ่ซื้อบ่ใส่ลาบปลา
ผักใส่ลาบซื้อแล้วบ่
ซื้อ กูได้หิว งามเลยก็ต้อง
หอมใส่ลาบบ่นี่ หอมใส่ลาบปลา เท่าใดก็ได้ <laughs> ขายเท่าใดเท่าใดก็ได้แล้ว
มันจะยังหนึ่ง จังไรจังไร
โลหนึ่ง 18 จะโล ได้ บ่ทันได้ขายแม่ บ่ได้เนาะ จะเอาไปนึ่งเฮ็ดกอเฮ็ดแจ่ว โล 7 2 โล 2 โลเนาะ
ตัวนี้ก็มี
ใส่ปลา
มันกันหน้าบ่แพงหรอก โลซ่า เดี๋ยวเขาขาย 25
เอาต้องกันก็หันไปหน้า
บ่ได้ เขาขาย 25 พุ้น
บ้านนั้นก็บ่มา
คะน้า
โอ้ย เขาไปขั่วติดใจ
มันแซ่บกว่านี้ติ
แซ่บเป็นหยัง
หั้นแหละ มันแซ่บ
ก็แซ่บ
คะน้า
เราบ่กินแห้งแซ่บกว่าคะน้า
โลซ่า
เท่าไหร่
เออ คาจะเนาะ เอาบ่ เอาบ่ เอา 7,000 ติ
บ่หวาน คาบ้านเฮาก็ได้อยู่
เอาซ้ำ 5,000
บ่ได้ บ่ได้ โอ้ย มันบ่ได้ คันได้ก็ให้แม่
เอาเท่าไหร่คิด
36 กับ 41 ได้น้อยเดียว บ่กันนะ ยัง 1,000 ต้นไปแน่ ขอบใจ
ไป 18 จะได้แน่
สิไปนำอยู่บ่ สิไปหาตะเตียงข้าวไปซื้อเຄື່อง
ไปก็ไป ที่ไปก่อนโลด ข้อยสิเอาเครื่องตัวนี้ไปไว้ที่ตู้ก่อน มันสิเน่า ของซุมนี้ เฮาจั่งเข้ามาใหม่
17 กับ 14 31
หอมหัวใหญ่
ไปอยู่บ่อีน่ะ
ซื้อเครื่องก็อีเล็กก่อน ซื้อเครื่องซุมนี้ เพิ่นว่าอันนี้ไปหาดอก ยืมสักพักพุดก่อน เฮ็ดอาสาโลดเลย
หมากไม้ว่าเอาบ่หมากไม้
ห
มากไม้เด้อน้องเด้อ
นี่เด้หมากไม้
ไม้ทูเด้อ ไม้ทูเด้อ
ครบแล้วบ่
สาวที่ละ ของกูดูไปแล้ว
สิไปซื้ออีหยังนี่กิน อีหยัง หมวก
งาม หากแต่ว่าเขาใส่สีบ่งามเนาะ ทาสีบ่งาม
สีทึบ
สีบ่ สีเศร้า
อู้ บรรยากาศเบิ่งแหน่ บรรยากาศแลงๆ 5 โมงแลง <laughs> ออกมาแต่บ้านจักโมงก่อน ฮะ
ออกมาแต่บ้าน 8
ออกมาแต่บ้าน 8 โมง จนตอนนี้ 17 นาฬิกา
เท่าไหร่ 17 นาฬิกา
5 โมงแลง จะเป็นงาม เบิ่งแน่
ฮอดค่ำ
เนาะ
ตัวจริงงามกว่า
จะเป็นงาม
โคตรงามเลยอะ งามอีหลี งามอีหลี งามอะลองาม
เขากำลังสิพอเกี่ยวเด้เนาะ หรือว่าพอแล้ว เขาเจ้าเด้เนาะนี่เนาะ นาติดภูงามๆ เนาะ อยากมีนาติดภูแบบนี้นะ
ม่วนเนาะ
โอ้ย แผนกกิน
หาย หาย หายจนเบิดผู้เดียว
เออ
เบิด อยากให้ตอนเขายังหยัง ตอนเขาบ่เกี่ยวให้งาม
ຫາບໍ່ໃຫ້ມີພາກະປຸ້ນຢູ່ບ່ອນຂອງກິນ ຫາກມີແຕ່ເປັນພາກິນໂລດຢູ່ໃນຮ້ານ ແຕ່ວ່າໃຫ້ບໍ່ໃຫ້.
ບັດນີ້ ໂອ້ຍ ຕາກແດດ ໂອ້ ຕາກແດດ.
ບໍ່ຈັກແລ້ວ ເອີ ສະແຂກ.
ນີ້ບໍ່ປ້າອີພໍ່?
ແມ່ນ
ແມ່ນ ປ້າອີພໍ່ ເຂົ້າກາງ.
ໄປເດີ ໄອ້ບູ ໄປເດີ
ກັນບໍ່ເຂົ້າ ກັນບໍ່ເຂົ້າກາງກໍຊິເຕັມໆຢູ່ແລ້ວ.
ກັນບໍ່ເຂົ້າກາງ
ຊິແຕ່ງບໍ່ມີ ບັດນີ້ໝູ່ຄົນອື່ນເຂົາກໍໄປກິນໄຂ່ເບິດ ໄປດົມຕາຍ ບ້ານພໍ່ປ້ານີ້ແຫຼະ.
ແດດລົມ ລົມຕົກ.
ຈະເປັນແລ້ວ.
ອັນນີ້ດຳນາໃໝ່ແມ່ນບໍ່ນີ້? ເຮັດນາຫຍັງກ່ອນນີ້?
ນາແຊງ.
ນາແຊງບໍ່?
ຕຳກະອັນທີ່ ຕຳກະອັນທີ່
ມັນບໍ່ທັນໄດ້ອອກວ່າເນາະ.
ຍາງ
ຢູ່ໃສໂຕລະສວນ
ນີ້ລະ ຄົນບໍ່ໄດ້ ເຈົ້າກໍກິນເບິດແລ້ວ ວ່າ
ໂອ້ ນ້ອງ
ພໍດີ
ຢູ່ໃນນີ້ ໃນເບື້ອງພຸ້ນເນາະ.